ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเป็นคนเปิดรับตลอดแบบน้ำไม่เต็มแก้วเสมอใช้ความคิดชีวิตจึงอยู่รอดและดีด้วยอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะ <laughs> จะบอกให้
และนี่คืออีกองค์หนึ่ง
พระอาจารย์ธรรมโชติ
เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรง หรือใคร
พระอาจารย์ธรรมโชติท่านสร้างคนไทยให้มีจิตใจรุกรบมาฟังความคิดของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาผู้เขียนมหายันกันต่อว่าท่านเติมเต็มให้ชีวิตอย่างไรทุกวันนี้จึงนั่งอยู่ในใจผู้คนเสมอ
อยากประสบความสำเร็จในชีวิตให้อ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักร้อยคน อ่านหนังสือปรัชญาชีวิตคติพจน์นิทานสะเทือนใจสอนใจสอนให้ชีวิตดีขึ้น วิชาธรรมะ รวมแล้วหนังสือต้องอ่านอย่างน้อยให้ครบ สองพัน เล่ม หนึ่งเล่ม สองร้อยถึงสามร้อยหน้าเนี่ยต้องอ่าน
สมองจะบรรเจิด
ไม่ว่าจะเป็นพ่อรวยสอนลูก เทคนิคการพูดคุย การเจรจาการค้าขาย การเข้าสังคมต้องอ่านหมดเลย หนังสือพุทธทาสภิกขุ หนังสือวิทยาศาสตร์ หนังสือทุกอย่างไม่รวมหนังสือดาราทะเลาะตีกันเลิกกันอันนี้ไม่เกี่ยว
เป็นคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
หนังสือเกี่ยวกับเหล่านี้ถ้าคุณอ่านได้ครบ สองพัน เล่ม คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากที่สุดเลย
พระอาจารย์ธรรมโชติสู้กับข้าศึกสมัยกรุงศรีอยุธยาท้านานมาแล้วสรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวเราส่วนกรรมเป็นองค์ประกอบกับร่างของเราขอรับพระอาจารย์ธรรมโชติปัจจุบันยังรวบรวมสมาธิและจิตใจให้คนไทยสู้ต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แข่งเรือหรือว่าแข่งพาย แข่งได้ถ้าฝีพายเก่ง แข่งรักแข่งเด่นแข่งดี เต็มที่ถ้าไม่มีเจ๊ง แข่งดีแข่งเด่นแข่งดัง แม้คนมีตังก็ยังพังคนเฮง นายพลหรือว่านายก ดวงตกยิ่งงกยิ่งเจ๊งสอสอหรือว่า
ข่าวดีๆกับพี่คำรณบอกกับพี่น้องทุกคนอาจารย์ไพโรจน์เอาจริงทำจริงวันนี้ท่านจึงมีทุกสิ่งดังความมุ่งมั่นและตั้งใจนะ <laughs> จะบอกให้
รวยพันล้าน ท่านอวดมั่งอวดนี้ ถ้าดวงไม่ดีมีเท่าไหร่